สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะเป็นข้อมูลอัปเดตที่สุดนะครับอของหมอณัฐโภชนาการนะครับเกี่ยวกับข้อมูลการฉีดวัคซีนนะครับมีหลายคนถามว่าตกลงจะเป็นไฟเซอร์ดีไหมหรือเป็นโมเดอร์นาดีตัวไหนสามารถกันโอไมครอนได้นะครับและตัวที่สองนะครับสถานการณ์โอไมครอนที่อัปเดตที่สุดณตอนนี้นะครับว่ามีการระบาดแบบไหนนะครับในประเทศไทยแล้วเราเรียนรู้อะไรจากมันนะครับและสุดท้ายเนี่ยวิธีการป้องกันตัวคุณเองนะครับจากการติดโอไมครอนเนี่ยจากประสบการณ์ที่ผมได้เรียนรู้ได้ฟังผู้ใหญ่มาเนี่ยอยากจะมาถ่ายทอดให้คุณฟังต่อนะครับว่าคุณจะปกป้องตัวเองได้อย่างไรนะครับเพราะว่าในเดือนมกราคมนี้เนี่ยจากข้อมูลภาครัฐเนี่ยเชื่อว่านะครับ เราต้องดูแลตัวเองมากๆจริงๆนะครับน่าจะถ้าเราดูแลตัวเองที่เราเรียกว่าเป็นฉากทัศน์ที่ ไม่ดีจริงๆเนี่ยเราก็จะมีการระบาดอย่าง มากๆเลยทีเดียวนะครับวันนี้มาติดตามไปกับคลิปนี้สำคัญนะครับอย่าลืมฟังให้จบนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ติดตามกับหมอณัฐโภชนาการนะครับเดี๋ยวจะมีข่าวดีท้ายคลิปนะครับ ข้อมูลวันนี้เนี่ยได้มาจากการติดตามของประเทศอังกฤษนะครับประเทศอังกฤษมีประชากรใกล้เคียงประเทศไทยนะครับณวันนี้ที่สิ้นสัปดาห์ของปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนี่ย เขาน่าสงสารจริงๆนะครับมีการติดเชื้อเป็นจำนวนมากๆเลยนะครับข้อมูลในประเทศอังกฤษวันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่ในประเทศอังกฤษจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มมีการติดเชื้อของโควิดมากๆก็คือในช่วงพฤศจิกายนนะครับ ก็คือเป็นสัปดาห์ที่ประมาณสักสี่สิบกว่าซึ่งในตอนช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เริ่มมีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิดเป็นเข็มที่สามนะครับแล้วการติดเชื้อมันก็เริ่มมากขึ้นในช่วงท้ายๆหรือปลายๆปีตอนที่โอไมครอนมันมาพอดีสไลด์นี้เป็นสไลด์ของคนที่ฉีดแอสตราเซเนกาสองเข็มนะครับฉะนั้นเราประเทศไทยก็ฉีดแอสตราเซเนกาเหมือนกันแล้วก็เปรียบเทียบประสิทธิภาพนะครับในการปกป้องการติดเชื้อแบบมีอาการย้ำนะครับแบบมีอาการคนที่ไม่มีอาการที่วันนี้ผมได้คุยกับคนไข้คนหนึ่งที่ประเทศออสเตรเลียนะครับก็เราได้คุยกันเพราะว่าเขาติดโควิดไม่รู้จะปรึกษาใครเขาก็โทรศัพท์ไลน์ตรงมาหาเรานะครับก็ยินดีที่จะช่วยนะครับเขาบอกว่าในออสเตรเลียเนี่ยประเทศเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าถ้าติดเชื้อโควิดไม่มีอาการให้กักตัวอยู่ที่บ้านแล้วก็อาจจะไม่ได้มียา และก็ให้ใช้ยาสามัญประจำบ้านนะครับซึ่งระบบการขนส่งยาเขาอาจจะดีกว่าบ้านเราก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ได้มีอาหารให้เหมือนบ้านเรานะครับหลักการการมีอาหารคือให้คนคนนั้นกักตัวอยู่ที่บ้านจะได้ไม่มีโอกาสไปแพร่กระจายเชื้อในวงรอบกว้างมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นประสิทธิภาพแบบมีอาการต้องยอมรับนะครับว่าตัวสถานการณ์ของโอไมครอนวันนี้แม้กระทั่งสถานการณ์ของการติดเชื้อเดลต้าที่ผ่านมาเนี่ยคนไข้ในความดูแลของโรงพยาบาลผมเนี่ยเราได้ทำการรวบรวมข้อมูลในคนไข้ประมาณ สามพัน คนเนี่ยเราก็พบว่า คนไข้จำนวนหนึ่งไม่มีอาการนะครับเมื่อไม่มีอาการก็ยากที่จะเข้าสู่กระบวนการรักษานะครับอาการอันดับหนึ่งเลยนะครับที่ทำให้คนไข้เข้าสู่กระบวนการรักษาในโควิดในช่วงยุคของเดลต้าประมาณสักสิงหาคืออาการไอนะครับใครมีอาการไอนะครับย้ำนะครับถ้ามีอาการไอปัจจุบันไข้หวัดมันไม่ค่อยมีละเพราะฉะนั้นถ้าใครมีอาการไอเนี่ยโดยมากนะครับ ถ้าเป็นโควิดก็จะมีเชื้อมากนะครับแล้วเราพบว่าอาการไอเป็นอาการมาหาโรงพยาบาลมามาโรงพยาบาลเป็นอันดับหนึ่งที่สูงที่สุดนะครับส่วนอาการอื่นๆไข้ตัวร้อนพวกนี้บางทีก็มันเกิดขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะเด็กๆอะไรพวกนี้นะครับข้อมูลตารางนี้นะครับตารางที่หกแสดงให้เห็นว่าหลังจากที่คุณฉีดแอสตราเซเนกามาแล้วนะครับเป็นระยะเวลาเกินเรียกว่าถ้าเป็นโอไมครอนคือเรียกง่ายๆคือว่าฉีดแอสตราสองเข็มสมมติบ้านเรานะครับประสิทธิภาพในการปกป้องการติดเชื้อมีอาการของโอไมครอนเนี่ยเหลืออยู่แค่ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากการฉีดแอสตราสองเข็มสามเดือนเองนะครับเห็นไหมฮะแต่เดลต้าเนี่ยยังเกินหกสิบอยู่เพราะฉะนั้นไอตัวโอไมครอนต้องตอบว่าจริงๆแล้ววัคซีนไม่ได้แย่เพียงแต่ วัคซีนณวันนี้คือลูกกุญแจกับแม่กุญแจมันแค่ไม่ตรงกันถ้าเราดีไซน์วัคซีนตัวใหม่ให้ตรงกันไม่ว่าจะออกมาเป็นยี่ห้อของบริษัทแอสตราก็ตามถ้าเป็นวัคซีนรุ่นใหม่นะครับก็เชื่อว่าประสิทธิภาพเนี่ยผู้ออกแบบน่าจะออกแบบได้ดีขึ้นแล้วก็ตรงเป้าหมายมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในประสบการณ์ประเทศอังกฤษเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าถ้าหลังจากสามเดือนเนี่ยถ้าไม่ฉีดกระตุ้นนี่ก็แหงแก่เลยนะครับเพราะฉะนั้นในประเทศไทยเนี่ยถ้าใครฉีดแอสตราเซเนกาไปแล้วแล้วก็เลยระยะเวลาที่กำหนดนะครับก็สามารถที่จะไปรับวัคซีนเข็มกระตุ้นได้แล้วแบบนี้ก็ประพฤติตัวแบบเดียวกับซีโนแวคหรือซีโนฟาร์มนะครับถึงแม้ไม่มีข้อมูลแต่เรารอข้อมูลแบบทางการแบบนี้คงจะไม่ได้แล้วนะครับดังนั้นแสดงว่าเห็นว่าถ้าคุณปกป้องสายพันธุ์เดลต้าเนี่ย ในช่วงสามเดือนหลังจากฉีดวัคซีนสองเข็มแล้วยังยังได้บ้างนะครับยังได้ประมาณสักเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าแอสตราก็ใช้ได้แต่ถ้าวันนี้เรารู้ว่าโอไมครอนมานะครับเลยสามเดือนที่เป็นการฉีดแอสตราไปแล้วสองเข็มนะครับก็ควรจะฉีดกระตุ้นนะครับส่วนพอเราฉีดกระตุ้นด้วยตัวไฟเซอร์เนี่ยแสดงให้เห็นว่าว่า peak ของการกระตุ้นที่เป็นเลเวลการปกป้องอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลของอังกฤษบอกว่าเต็มที่ได้แค่สี่สัปดาห์นะครับอย่างที่ผมจัดไปสองคลิปที่แล้วนะครับว่า ถ้าเราพูดถึงประสิทธิภาพในการปกป้องการติดเชื้อแบบมีอาการถึงแม้ว่าอาการจะหนักหรืออาการจะไม่หนักก็ตามเนี่ยประสิทธิภาพในการกระตุ้นด้วยความที่มันไม่ค่อยตรงกับตัวเชื้อโอไมครอนมันก็จะอยู่ได้สี่สัปดาห์หรือยืดเร็วที่สุดก็คือประมาณสองเดือนนะครับจากกราฟนี้แต่ถ้าเป็นเดลต้านะครับยังไงก็ประสิทธิภาพก็ยังสูงอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ลองดูว่าในพื้นที่เนี่ยโอไมครอนมันเริ่มมาครอบงำในพื้นที่ไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับการติดเชื้อณวันนี้เนี่ยสาเหตุที่เรามีการติดเชื้อไม่ว่าจะมาจากกาฬสินธุ์ผับบาร์ต่างๆร้านอาหารเนี่ยเป็นเพราะว่าเราฉีดวัคซีนมาหลายเดือนแล้วแล้วภูมิต้านทานมันเริ่มตกลงนะครับมันเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นในบางส่วนการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเนี่ยก็ยังมีประโยชน์อยู่นะครับไม่มากก็น้อยนะครับดังนั้นในกรณีของใครบอกว่าจะไปเป็นไฟเซอร์มันก็จะปกป้องได้ประมาณสักสี่สัปดาห์ดังนั้นวันนี้ครับคิดว่าสถานการณ์เนี่ยน่าจะเรียกว่าใครตัดสินใจฉีดตอนนี้นะครับคำแนะนำผมคือตอนนี้คือฉีดได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาหรือแม้กระทั่งแอสตราเราไม่มีข้อมูลแต่ก็เชื่อว่าฉีดได้เลยเหมือนกันนะครับแต่ว่าการฉีดแล้วจะต้องปกป้องตัวเองรักษาระยะห่างเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันแค่ผ่อนหนักเป็นเบาป่วยหนักจะได้ไม่ต้อง admit ไม่ต้องใช้เครื่องออกซิเจน flow นะครับ ส่วนอันนี้เป็นข้อมูลของตัวโมเดอร์นานะครับแสดงให้เห็นว่าโมเดอร์นาก็หลังจากฉีดไปแล้วประมาณสัก สองถึงสี่ สัปดาห์เนี่ยมันก็มีประสิทธิภาพในการปกป้องโอไมครอนได้ราวๆสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นไฟเซอร์โมเดอร์นาไม่แตกต่างกันถ้าคุณฉีดวันนี้นะครับ นะครับมันก็จะปกป้องสูงสุดประมาณประมาณปลายเดือนมกรานะครับงั้นตัดสินใจในจังหวะการฉีดให้ดีๆเลยนะครับและซีโนฟาร์มถ้าใครถามซีโนฟาร์มซีโนแวคก็ประพฤติตัวใกล้เคียงกันนะครับว่าประสิทธิภาพของตัวไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาเรามาดูในกราฟต่อมานะครับแสดงให้เห็นนะครับอันนี้เป็นการฉีดไฟเซอร์ เมื่อการฉีดไฟเซอร์ไปแล้วแล้วนำเลือดของคนที่ฉีดไฟเซอร์มาแล้วมาดูกับตัวโอไมครอนนะครับในจุดกลมๆแล้วก็พบว่าเต็มที่สูงสุดที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แค่ สองถึงสี่ สัปดาห์เช่นเดียวกันดังนั้นแสดงว่าโอไมครอนเนี่ยนะต่อวัคซีนไฟเซอร์หรือแม้กระทั่งเทียบเคียงกับโมเดอร์นาซึ่งเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เหมือนกันเนี่ยแสดงว่าเต็มที่เนี่ยในการป้องกันมันตอนนี้อยู่ราวๆหนึ่งเดือนเท่านั้นเองดังนั้น ฉีดอย่างฉลาดและอย่าลืมนะครับว่าการที่บอกว่าเออฉีดเข็มที่สามเป็นไฟเซอร์และเข็มสี่เป็นเป็นไฟเซอร์ต่อหรือโมเดอร์นาต่อไปเลยใกล้ๆกันอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะได้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าไหนๆมันฉีดไปแล้วมันก็ได้กันไม่ได้มากผมว่าอย่างมากมันก็ขึ้นเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกเดือนนึงก็ตกอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากวันนี้อาจารย์หลายๆท่านบอกว่าวัคซีนมันยังไม่ตรงเป้าฉีดไปพลางๆไปก่อนเพื่อผ่อนหนักเป็นเบาแต่รอวัคซีนใหม่ถ้าใครรอได้สถานการณ์การระบาดในจังหวัดคุณยังไม่มีโอไมครอนมากนักก็ให้รอไปอีกสักสองอาทิตย์เผื่อสถานการณ์จะชัดเจนมากขึ้นแล้วค่อยไปฉีดวัคซีนนะครับส่วนพอไฟเซอร์ไปกระตุ้นไฟเซอร์ประสิทธิภาพก็ขึ้นมาประมาณ หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แต่ก็ตกลงเช่นเดียวกันที่ หลังสี่สัปดาห์ส่วนภาษีของโมเดอร์นาดีกว่าเพราะว่าโมเดอร์นาดีกว่าแตะที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นจะเป็นเพราะว่าโดสของโมเดอร์นามันสูงกว่านะครับเพราะฉะนั้นณวันนี้ครับไม่ว่าคุณจะฉีดอะไรมานะครับผมคิดว่าไม่ว่าเป็นไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาก็ก็ดีทั้งนั้นนะครับอันนี้ต่อมาเป็นข้อมูลของการฉีดของเข็มที่สองที่เป็นหนึ่ง สอง เจ็ด สามก็คือโมเดอร์นาเหมือนกันนะครับจะสังเกตว่าโมเดอร์นาเนี่ย peak ของมันในการป้องกันโอมิครอนก็อยู่ได้แค่สองเดือนอันนี้แม้กระทั่งตัวโมเดอร์นาเองจึงไม่แปลกว่าพอมันไปนานๆเข้านานๆเข้าการระบาดในอเมริกาหรือในอังกฤษจึงจึงติดได้มากขึ้นเห็นไหมครับวันนี้จริงๆแล้ววัคซีนไม่ได้แย่ป้องกันการป่วยหนักได้แน่นอนเพราะอังกฤษเนี่ยมีคนที่ป่วยหนักเสียชีวิตมีน้อยกว่าในช่วงยุคของตัวเดลต้าอย่างแน่นอนแต่อย่าลืมว่าถ้าสถานการณ์ทำให้ระบบของโรงพยาบาลล่มอันนี้ก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับข้อมูลของอาจารย์ นิติพัฒน์นะครับอาจารย์โพสต์ไปเมื่อวันก่อนนะครับบอกว่า มีกรณีติดเชื้อซึ่งคาดว่าจะเป็นโอไมครอนจากการซักประวัติรอการยืนยันผลนะครับสองคนแรกเนี่ยมีอาการไข้หวัดเล็กน้อยและหนึ่งคนไม่มีอาการอยู่แต่ในบ้านกับหนึ่งในสองคนแรกหนึ่งคนมีประวัติสัมผัสประชากรกลุ่มเสี่ยงในจังหวัดอื่นอีกสองคนไม่มีประวัติความเสี่ยงทั้งสามคนสุขภาพดีแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวที่น่าสนใจคือทั้งสามคนรับวัคซีนมาแล้วหนึ่งคนได้วัคซีนโมเดอร์นาครบสองเข็มสองสัปดาห์ก่อนติดเชื้อ ซึ่งในนี้ข้อมูลเมื่อกี้บอกว่ามันป้องกันการติดเชื้อได้แต่ว่าแค่ประมาณ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แสดงว่าอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยติดเชื้อแบบมีอาการนะครับหนึ่งคนรับไฟเซอร์ครบสามเข็มสามสัปดาห์ก่อนติดเชื้อซึ่งมันต้องดีอยู่แล้วนะครับกับอีกคนหนึ่งรับวัคซีนซีโนแวคสองเข็มและตามด้วยแอสตราเมื่อเกือบประมาณสามเดือนก่อนก็คือซีโนแวคแอสตราก็อาจจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์อันนี้ก็เลยมาสามเดือนนะ เชื้อเนี่ยมันเข้าทางจมูกนะครับแต่วัคซีนเนี่ยมันป้องกันในระดับเซลล์ในระดับเลือดนะครับ ข้อมูลจากคนไข้อาสาสมัครนะครับที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์หลายท่านที่ผมดูแลอยู่นะครับมีอยู่บางท่านที่ฉีดวัคซีนสามเข็มแล้วต้องทำงานในห้องผ่าตัดหรือว่าในโรงพยาบาลนะฮะบุคลากรเหล่านั้นนะครับปรากฏว่าฉีดไปสามเข็มแล้วอาการน้อยมากไม่มีน้ำมูกมีนิดๆหน่อยๆนะครับพอเราไปตรวจเลือดพบว่าเชื้อเนี่ยค่อนข้างเยอะ แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเชื้อเนี่ยเวลาที่เราปล่อยให้เขาเข้าทางร่างกายได้นะครับเขาจะเริ่มแบ่งตัวนะครับแต่เขาไม่สามารถทะลุด่านป้องกันของภูมิต้านทานลงไปได้ลึกทำให้อาการที่เกิดขึ้นน้อยดังนั้นการฉีดวัคซีนวันนี้ก็ยังมีประโยชน์อยู่นะครับไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์แต่ว่าต้องฉีดในจังหวะที่เหมาะสมอาจารย์บางท่านบอกว่าในเมื่อวัคซีนมันประสิทธิภาพไม่ค่อยดีทำไมคุณต้องฉีดโดสเยอะคุณไม่ฉีดเข้าที่ผิวหนังเหมือนที่เราฉีดที่ภูเก็ตนะครับก็ตอนนี้ก็ต้องรอการอนุมัติของรัฐบาลอยู่นะครับแต่ว่าภูเก็ตเนี่ยนำร่องการฉีดไปแล้วนะครับถ้าในอนาคตมกรามีการระบาดจริงๆผมคิดว่ามาตรการการฉีดที่ผิวหนังก็อาจจะมากขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าวัคซีนไม่พอนะครับเพียงแต่ว่าผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นจากการฉีดไฟเซอร์โมเดอร์นาก็อาจจะน้อยลงนะครับสุดท้ายเนี่ยครับคือวันนี้เนี่ยเราได้มีข้อมูลนะครับในรายงานการตีพิมพ์ล่าสุดนะครับลงในวารสาร Environmental Science and Technology เนี่ยเขาพูดอย่างนี้ครับว่า เชื้อในปัจจุบันเนี่ยคือถ้า เรามีการพูดมีการแพร่กระจายหรือมีการจามเนี่ยมันดูเหมือนนะฮะว่าดูเหมือนว่า สายพันธุ์โอไมครอนเนี่ย จากข้อมูลของกาฬสินธุ์จากข้อมูลของสถานที่ต่างๆนักดนตรีเนี่ยติดกันหลายคนทั้งที่มีการกำหนด ไม่ให้นักดนตรีสัมผัสกับผู้ชมทำไมจึงยังติดเชื้อจากสถานที่เหล่านี้เป็นหลักร้อยในช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมงนะครับนั่นหมายความว่าน่าจะมีคนเข้าไปใช้บริการหนึ่งคือเกินกำหนดแล้วก็ไม่ได้รักษาระยะห่างหรือกักตัวอย่างดีแล้วเชื้อเนี่ยมันสามารถล่องลอยอยู่ในระยะใกล้นักดนตรีก็อยู่แล้วนะครับนักดนตรีร้องเพลงคนก็ทำเพลงร้องเพลงแล้วทำเพลงร้องเพลงหน้ากากตกเป็นยังไงครับก็มีการกระจายของเชื้อดังนั้นจะไปโทษว่าเชื้อมันกระจายเร็วอย่างเดียวก็คงจะไม่ได้ข้อมูลในภาพนี้แสดงให้เห็นนะครับว่า ถ้าเราเป็นน้ำลายเราพูดเหมือนหนังเรื่องนึงใช่ไหมน้ำลายหยดหยดแหมะนะฮะเรื่องไอ้คนหล่อลวงน้ำลายหยดแหมะเงี้ยไอ้ตรงนั้นมันก็จะมีเชื้อแต่ว่าการที่มันอยู่ในที่ปิดหรือมีที่แอร์มีพัดลมเป่าแล้วมันก็ล่องลอยมันก็มีโอกาสที่เชื้อเหล่านั้นมันจะกระจายไปนะครับข้อมูลอันนี้แสดงให้เห็นครับว่าระหว่างหน้ากากผ้ากับหน้ากากที่เป็น surgical mask คือหน้ากากผ่าตัดสีเขียวนะครับส่วนใหญ่สีเขียวเนี่ยเราพบว่าประสิทธิภาพในการปกป้องถ้าเป็นการจามนะฮะ ยังไงก็ไปไกลนะครับ ไปไกลเลยนะครับหน้ากากไหนก็ไม่ไหวจะเคลียร์นะครับแต่ถ้าเป็นการไอนะครับตัวที่สามารถป้องกันได้ดีนะครับก็ยังเป็นลักษณะของหน้ากากห้องผ่าตัดอยู่เช่นเดียวกันและถ้าเป็นการพูดจะเห็นว่าถ้าการพูดเนาะคุณไม่ได้ปิดปกป้องอะไรเลยคือไม่มีเลยนะครับโอกาสในการแพร่เชื้อมันเยอะดังนั้นอย่าลืมนะครับปกป้องเรื่องนี้ให้ดีนะครับเราจะแสดงให้เห็นว่าหน้ากากของ surgical mask ดีกว่าแต่ว่ากรณีไม่ไม่ใส่หน้ากากแน่นอนคนติดเชื้อนะครับแต่ถ้าคนพูดเป็นโควิดแล้วเราใส่หน้ากากเราเป็น high risk เฉยๆแต่ถ้าคนเป็นโควิดนะครับ แล้วใส่หน้ากากนะแล้วเราไม่ใส่หน้ากากเราเป็น low risk แต่ถ้าเกิดทั้งสองฝ่ายใส่หน้ากากเป็น minimal risk นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเรา รักรักกันใส่หน้ากากทั้งคู่นะครับอย่างน้อยเนี่ยอันนี้เนี่ยเมื่อเรารู้ว่าวัคซีนมันไม่ได้ปกป้องได้ดีที่สุดณวันนี้การลดการแพร่กระจายโดยการใส่หน้ากากตลอดเวลาทั้งในบ้านและในที่ทำงานก็จะเป็นสิ่งที่ปกป้องคุณได้สุดท้ายครับระยะห่างเป็นประเด็นสำคัญก็คือว่าระยะห่างที่เป็น outdoor จะดีที่สุดนะครับถ้าเป็น poor ventilation อยู่ในห้องปิดอันนี้ก็น่าจะเป็นปัญหาได้นะครับวันนี้มีข่าวฝากสำหรับโรงพยาบาลนะครับว่าในช่วงปีใหม่เนี่ยเราจะเป็นสถานการณ์ที่เราต้องเฝ้าระวังการรับประทานอาหารนะครับดื่มน้ำแก้วเดียวกันหลอดเดียวกันถ้วยน้ำจิ้มเดียวกันอันนี้มีโอกาสติดไม่ควรทำการสวมหน้ากากไม่สวมเลยในสำนักงานไม่ได้กิจกรรมร่วมกันเล่นฟุตบอลตีแบดว่ายน้ำหมายถึงว่าขึ้นมาแล้วก็มีการพูดคุยบอกว่าฉันไม่ค่อยติดแล้วฉันฉีดวัคซีนแล้วอย่างนี้ไม่ได้นะครับสำหรับโอไมครอนไม่ได้นะครับการเว้นระยะห่างต้องทำห้ามทำใน เอ ที เค ให้กับญาติ นะครับหมายความว่าปัจจุบัน เอ ที เค ออกแบบให้คุณแยงตัวเองอย่าไปช่วยเขาแยงเพราะเรารู้ว่าเวลาช่วยเขาแยงเขาต้องเปิดหน้ากากนะครับเราไปตัดผมนะครับคนตัดผมใส่หน้ากากแต่เราเปิดหน้ากากเพราะฉะนั้นคนตัดผมก็เสี่ยงและถ้าคนตัดผมติดจากคน ที่เป็นลูกค้าเขาไม่มีอาการเขาก็จะแพร่มาหาเราได้นะครับส่วนคนที่มีอาการไข้หวัดให้รีบไปตรวจนะครับวันนี้ครับสุดท้ายสถานการณ์ของการระบาดเนี่ยเราเริ่มมีการพูดคุยเรื่อง Home Isolation กันในเดือนมกราคม Home Isolation จะเปิดเป็นมาตรการสำคัญในการที่จะชะลอการนอนโรงพยาบาลของพวกเราทุกคนนะครับใครมีคำถามอะไรนะครับอยากให้ติดตามเพราะในอนาคตผมเองเนี่ยจะมีโครงการที่ถ้าคุณติดโควิดแล้วเนี่ยเราจะจับ เชิญคุณนะครับมาตรวจภูมิต้านทานแล้วก็มาฉีดวัคซีนที่เราจะจัดหาไม่ว่าจะเป็นแอสตราหรือไฟเซอร์แต่โครงการนี้ยังรอการอนุมัติอยู่นะครับเพราะฉะนั้นกด subscribe ติดตามไว้นะครับถ้าใครโชคไม่ดีจริงๆนะครับติดโควิดนะครับ เดี๋ยวเรามีโครงการเหล่านี้นะครับติดต่อกลับมานะครับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ